โอเคครับทุกคนแล้วก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ พื้นถล่มแล้วเราก็เสียกล้องอันสุดที่รักของเราไป โอ้ยเสียงฟ้าผ่า แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เป็นโคตรมืดเลย โอ้โห อ้าว เป้าหมายต่อไปฮะ คุณต้องใช้กล้องเพื่อมองผ่านความมืด ใช่แล้ว ถูกต้องที่สุดเลย แล้วเราต้องเดินลงตรงนี้ใช่ไหม ฮึบ โอเค ไปไป เหมือนกล้องเราจะหล่นไปแถวแถวนี้นะ ใช่ไหม นั่นปะเฮ้ย นั่นไง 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 กล้องเรา โอเค ชัดเป๊ะ นี่น่าจะเป็นทางเดียวที่เราต้องไปได้ อะไร แล้วทางนี้กลับขึ้นไปได้ปะ เฮ้ย กลับขึ้นไปได้ว่ะ แต่เปิดไม่ได้นะฮะ เปิดประตูไม่ได้ โอเค เดี๋ยวมาดูแถวนี้ก่อน มีของอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว ไปดีกว่า มาดูเผื่อมีธงมีถ่านนะฮะ เอาไปใส่ให้กล้องเรา ได้ไหม อื้อหือ แล้วผมก็ไม่ค่อยจะสบายด้วยช่วงนี้ฝุ่นเยอะ จามเยอะจัด ภูมิแพ้กำเริบ โชคดีที่แถวนี้มันสว่างนะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม กระโดดนี่ไง ข้ามมาได้ นี่คือวิ่งเลาะตามข้างทางคือหาแบตเตอรี่นะครับทุกคน ต้องสืบเลย เฮ้ยนี่ไง อยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ยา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  เราไม่มีกล้อง เราไม่มีกล้อง โอเค ขอบคุณมากสำหรับถ่าน เก็บไว้ก่อน โอ้โห แล้วมืด ทางนี้มืดไม่น่าใช่ทางไป เราไปตามแสงไฟ work ที่สุด โอเค มีตู้ล็อกเกอร์ มีอ่างล้างหน้า อื้อหือ มืดมืด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินตามแสง เดินตามแสง อุ้ยอุ้ย ใครอาบน้ำอยู่เหรอครับ โอ๊ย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  เหยียบอะไร บ้าจริง นี่เข้าไปได้ปะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ ทางที่เราเพิ่งเดินมา เหมือนจะต้องลงไปข้างล่างนี่นะ เปิดดูสิ ใครอาบน้ำอยู่ โอ้ ไม่มีนี่ ไม่มีนะฮะ ตรงนี้ล่ะ ก็ไม่มีใครอาบน้ำอยู่นี่ เปิดน้ำทิ้งไว้ทำไมครับ มันเปลืองน้ำนะ รู้ไหม ที่หลังอย่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ อันนี้ใช่ถ่านปะไม่ใช่ ใช่ปะวะ ดูดีๆ ไม่ใช่ <laughs> โดดลงไปข้างล่างเหรอ โอเค เดี๋ยวเสียงใครเปิดประตู โอ้ เสียงอะไร เอียดอาร์ต เอียดอาร์ต เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เอา อะไรอะ แล้วลงไง โอเค ลงงี้ สวัสดีครับ หืม ฮะ เดี๋ยวนะ ข้างหลังไม่มีโถฉี่ เป็นกระจกเหรอ กระจกที่มองทะลุอีกฝั่งหนึ่งเหรอ โอ้แปลกๆไปทางไหนต่ออะ แล้วทางนี้มันมืดนะ โอ้มืดโอ้นี่นี่ เรา เน้นตามแสงไฟไปครับทุกคนเฮ้ยเชื่อเชื่ออะไรอะอะไรอะอะไรอะไร ประตูนี้ไปได้ไหมไม่ได้ เย้ยแล้วมันมีคนวิ่งไปทางนั้นครับ ทุกคน โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่ มันไปไหนแล้ว ไม่เอออย่าให้กูมีกล้องนะเดี๋ยวมึงเจอตูโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห คนเพียบเลย เชี่ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย เดินตามแสงไฟไปแล้วกัน แล้วไปทางไหนต่อล่ะอันนี้ประตูปะเอ้าแล้วกูปิดทำไมอะ โอเค เดินตามแสงไปครับทุกคน โอเคทางนี้ปะวะทางนี้ปะวะ แม่งเอ้ย กระโดดโอ้แสงแสงอยู่ข้างหน้า เอานี่ไงกล้องโอเค หยิบไม่ได้ฝั่งนี้เหรอ โอเคมาเลยโอ้แล้วไฟดับ แล้วไฟดับ ไฟโอ้โอ้ เชี่ยแม่งเต็มเลย เชี่ยแฟนคลับแฟนคลับกูเยอะมากกลับทางเดิมเชี่ยเชี่ยแฟนคลับกูเยอะจัดแฟนคลับกูเยอะจัดอุ้ยอุ้ยชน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 กลับทางเดิม อย่าอย่าเห็นกู อย่าเห็นกูซ้ายซ้ายซ้าย ทางเดิมทางเดิมอยู่ไหนโอ้ยมึงอย่ามึงอย่าตามมานะแม่งเอ้ยแฟนคลับกูเยอะจัดแฟนอุ้ยติดอะไรติดอะไรทางเดิมนี่เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นอยู่ไหนอยู่นี่ฮึบ กูไปแล้วกู กูไปแล้วโอเค เชี่ยเอ้ย แฟนคลับกูเยอะจัดเลยเมื่อกี้ โอเคเราไม่กลัวแล้วเรามีกล้องแล้ว กลับที่เดิมปะ ไปครับไปครับ ฮะเมื่อกี้เรามุดรูนี้มาเหรอ โอ้โห มีถ่านไหมครับ โอ้ มืดสุดๆไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับทางไหนวะทางนี้ทางนี้ จำไม่ได้ กระโดด อึ๊บ มาแล้วครับ แล้วเราขึ้นอ๋อนี่ไงขึ้นทางนี้ เราไปลองเราเราเซอร์เวย์ทางมาแล้ว ต้องไปทางเดิม กระโดดฮึดชุบ ไปต่อ โห จังหวะไต่เนี่ยแหละ น่ากลัวสุดๆ คงไม่มีอะไรโผล่มานะ อย่ามีนะครับ ไม่พร้อม ไม่พร้อมตรงนี้ตอนนี้ เมื่อกี้กรีดลั่นบ้านเลย คนที่บ้านตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย อึ๊บ อ้าว ไม่ถึงเหรอ เอ้า แล้วขึ้นยังไงอะ ขึ้นตรงนี้เหรอ หึ หรือไปทางนี้ ไปไม่ได้ หรือขึ้นนี่ อ่า นี่ไง สุดยอดแห่งความเซียน เปิดกล้องขึ้นมา แล้วกล้องก็แตก บ้าเอ้ย ตามหาหลวงพ่อมาร์ติน ในส่วนผู้ดูแล มีแบตเตอรี่ไหมครับ ไม่มีนะ ต้องกระโดดฝั่งนี้สินะ หนึ่ง สอง เอออืม มาอย่างเซียน ฝั่งนี้ ตูตันแน่นอน เฮ้ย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 ต้องมาระแวงกล้องไอ้นี่อีกเหรอ เฮ้ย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 ถล่มอีกแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย เกือบไป ต้องเดินไต่สินะ กระโดด กระโดดใช่ไหม อึ๊บ ไปทางไหนต่อ ลงนี่เหรอ เฮ้ย โอ้โห กูเจ็บ โอ้ย ตรงนี้ไงที่หลวงพ่อเราส่องไปทางนู้นที่เราเจอหลวงพ่อ โอเค สวัสดีครับ
Only one way out.
อ่ะทาง เดียวที่จะหนีไปได้
Only one way.
มีแค่ทางเดียว อ๋อ ขอบคุณมาก ทางนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยว ไปเลย ขอบคุณนะที่บอกทาง
How do you know you're not a patient?
อ่ะนายรู้ยังไงว่านายไม่ใช่คน เอา อะไรของมันวะ ไอหมอนี่ ทำแล้ว โอ้ยโอ้ยกระกล้องกระตุก กล้องกระตุก โอ้โห มืด มืดมาก มืดสุดๆ โอ้โห ช่องแคบ โอ้ย ช่องแคบอีกแล้ว โอ้ my god เกมเซฟอย่างนี้ จะมีอะไรหรือเปล่า ห้อง สองสองห้า หุ้ย ไอ้เชี่ย ใครอะ อันนี้ทางตัน กูชิบหายแล้ว มันไม่เห็นกูนะ เปิดประตูเข้ามาห้องนี้ เชี่ย ไอ้คริส ไอ้คริสว่ะ ทุกคน มีถ่านไหม มีถ่านไหม ไม่มีถ่านเนาะ มาปะเนี่ย ไอ้คริส เชี่ย ไอ้คริสมา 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 กูแอบก่อน กูแอบ แอบใต้โต๊ะได้ปะ แอบใต้โต๊ะได้ปะเฮ้ย มึงอย่าเห็นกูนะ อุ้ย แม่งพังประตู แม่งพังประตู เชี่ยเอ้ย ไอ้คริส เห็นกูปะเนี่ย นิ่งไว้ นิ่งไว้ ทุกคน นิ่งไว้ มันไม่เห็นเรา เชี่ย อย่าเห็นกูนะ อื้อหือ กล้องก็แตก อย่าเห็นกูนะ มึงอย่าเห็นกูนะ ขอร้องละ กราบไหว้เลย ไปดูที่อื่นนะครับ นิ่งไว้ทุกคน นิ่งเอ้ยแม่งยิ้มให้ มันยิ้มให้ นิ่งไว้ทุกคน นิ่งไว้ นิ่งไว้แน่ยิ้มให้กันซะด้วย นิ่งไว้ครับทุกคน ไม่มีอะไร ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน มึงไปได้แล้ว มึงได้ยินเสียงกูเหรอ เราไม่ได้หายใจเลยนะ กั้นหายใจไว้ กั้นหายใจไว้ไหมเฮ้ย หายใจแรงซะด้วย ไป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 อุ้ยกองกองกอง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วปะ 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 ค่อยๆเดินไป อุ๊ย เพลงยังไม่ เพลงยังไม่เงียบ ค่อยๆ ค่อยๆคืบคลานไปแล้วกัน อย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะ ไอหมอนี่มันหูดี ไอหมอนี่มันหูอุ๊ยเชี่ย เชี่ยแม่งเห็น เชี่ยแม่งเห็น เฮ้ย ไปเร็ว ไปเร็ว ทุกคน แม่งเอ้ย ไปทางไหนอะเปิดประตู ฮึบ ปิด ปิด ไปทางไหน โอ้ นี่ไง กูไปละ กูไปละไอ้เชี่ย เชี่ย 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 ไปทางไหน ไปทางไหน เชี่ยเฮ้ย กูเกือบตาย เลี้ยวขวานี่ปะเหี้ยเอ้ย แม่งแม่งแม่ง โอ้ กูจะบ้า อันนี้ห้องไหนอะ มาที่ไหนครับเนี่ย อู้มีเอกสารครับ ทุกคน เก็บ เปิดอ่านก่อนนะ โอเค สวัสดีซินดี้ มีเรื่องน่าสนใจจากการได้พูดคุยกับบิลลี่เมื่อเช้านี้ เขาบอกว่าตอนที่เข้ารับการบำบัด เขาได้คุยกับดอกเตอร์เวอร์นิกครั้งในสถานที่สีขาว ฉันค่อนข้างกังวลว่าอาการทางจิตของเขาจะแย่ลงเมื่อใช้ยา ไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่เพื่อนหมอที่ตายไปแล้วของบิลลี่ ได้ฝังหัวเข้าถึงตำนานของชาวเยอรมัน อย่างเรื่องวอลไรเดอร์ที่เป็นปีศาจผีเสื้อดูดเลือดกำเนิดจากอาเจียนของปีศาจนามว่าโฮเลสซี่ ปีศาจผีเสื้อตัวนี้จะดูดกลืนลมหายใจผ่านริมฝีปาก และดื่มเลือดจากหัวนมของมนุษย์ พวกมันสามารถแปลงกายเป็นหมูหรือสุนัขที่กำลังป่วย บิลลี่เอาแต่พูดถึงเรื่องพวกนี้ นายเล่าให้ฟังหนิว่าบิลลี่เคยพูดถึงรอยสักของแม่เขาที่ฟังมามีผีเสื้อในรอยสักบ้างไหม คราวหน้าถ้าฉันได้ออกไปข้างนอกกำแพงเมิร์กออฟ จะลองไปหาดูในเน็ตว่าที่เยอรมันมันมีตำนานแบบนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าบิลลี่แต่งเรื่องไร้สาระ เชี่ย อะไรวะเนี่ย แต่เสียงเพลงมันยังไม่จบว่ะ เราขึ้นมาข้างบนก่อน ปลอดภัยกว่า เรื่องวอลไรเดอร์นี่มันซับซ้อนครับทุกคน ซับซ้อนซ่อนเงื่อน สุดๆ เหมือนจะเป็นตำนานของเยอรมันนะฮะ โอ้ข้างหน้านั่นมีศพว่ะ โอ้ยมองหน้ากูด้วย ตรงนี้ไปไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยใครทุบประตู โอ้มันยังไล่ มันยังล่าเราอยู่ โอ้ทางนี้ก็ไปไม่ได้ เป็นทางเดียวสินะ โอ้โห แล้วพี่แกเขามองหน้าผมด้วยนะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ลงไปเลยมึงลงไปเลย ฮึบ ประตูนี้ไปได้นะ อุ๊ย Library Room ห้องนี้มันคุ้นๆนะฮะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ๋อนี่ไงตรงเนี้ยที่เราเดินมาทีแรกใช่ไหม แล้วเราโดนจับโยนลงไปตรงนี้ฮะ กระจกรอยกระจกยังอยู่เลย ห้องนี้อะไร โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เราเดินผ่านมาตรงนี้ก็คือจบเลยใช่ไหม จบเกมขึ้น end credit ได้ แต่โดน อา reload ก่อน โดนไอ้คริสจับโยนลงไปซะก่อนนะฮะ มีถ่านไหมโอ้มีเอกสารแต่เดี๋ยวขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะครับทุกคน ว่าเขามีแบตเตอรี่ให้เราหรือไม่ มีไหมจับตามชั้นวาง ดูดีๆนะทุกคน ช่วยกันมองหาด้วยครับ ช่วยกันมองหาด้วย มีหรือไม่ มีหรือไม่มี มีหรือไม่มี ไม่มีฮะ โอเค อ่านเอกสารกันดีกว่า เอกสารชิ้นนี้คือ เออ ฉันมีข่าวด่วนเกี่ยวกับดอกเตอร์รูดอล์ฟ วอร์นิก ที่ตอนนี้เขากำลังพัฒนาเครื่องมอร์โฟเจนิกอย่างต่อเนื่อง มันเป็นการต่อยอดทฤษฎีที่เขาสานต่อจากทัวริงผู้ล่วงลับ นี่ถ้าฉันไม่ได้เห็นกับตา ฉันคงไม่เชื่อแน่ว่ามันสำเร็จ แถมมันยังทำได้มากกว่าการสร้างเซลล์ใหม่ และการรักษามะเร็ง ฉันเชื่อว่าวิธีการของวอร์นิกได้ก้าวข้ามขอบเขตไปยังโลกวิญญาณ และบางอย่างที่นั่นได้ตามกลับออกมา ฉันเองได้เห็นมันแล้ว ถึงจะแค่ช่วงสั้นๆก็เถอะ ได้โปรดส่งบันทึกและคำเชิญจากฉันไปถึงดีทริช แอคคาร์ดเพื่อมาร่วมเป็นสักขีพยานในการทดลองครั้งนี้ ฉันไม่สงสัยเลยว่าฟูเรอร์น่าจะรู้ถึงการค้นพบของเราเหมือนกัน ตามความคิดของฉันแล้ว ความสำเร็จของดอกเตอร์วอร์นิกคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ของเราและชาวเยอรมัน และคงไม่มีใครปฏิเสธจะอ้าแขนต้อนรับเขาในโครงการอื่นๆ ฝากความคิดถึงครอบครัวนายด้วย อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับนี่ มีถ่านไหมครับ เชี่ย เมื่อกี้มันเสียงอะไร นี่ทางไปต่อนะ เปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยอะไร นายคือเขาสินะ ใช่แล้ว ฉันมีเรื่องต้องบอกนาย กุญแจสู่บ้านของพระเจ้า อยู่ที่โรงหนัง อยู่ข้างหลังแสงไฟ ในโรงหนัง ข้างหลังแสงไฟ โอเค เป้าหมายใหม่ แปลกุญแจจากห้องสันทนาการ โอเค ไปโรงหนังนะ
Yes, coming!
ครับ มาแล้วครับ ผมมาแล้ว ทางนี้หรือเปล่า อุ้ยทางนี้เราเคยมาแล้วหรือเปล่า ไม่ชัวร์ อยู่แถวนี้ก่อน มีถ่านมีอะไรปะ นี่ปะ Detection Hall ตรงไปทางนี้ ประตูนี้เปิดไม่ได้ชัวร์ ถ้าเปิดได้มันจะขึ้นไอ้นี่นะฮะ อืมมีโต๊ะพลูหนึ่งอัน ทางนี้เป็นทางไปต่อสินะ มีถ่านไหมจ๊ะ อุ้ยมีเสียงเปียโนด้วยนะ แต่ขอย้อนกลับไปดูทางนู้นก่อน อุ้ยถ่านถ่าน แบตเป็นไร โอ้ ไปไม่ได้ โอเคครับ ต้องเป็นทางนี้แล้วล่ะ โอเค เดินลงมา ปึ้งหนึ่ง มีถ่านไหมครับ คุณพี่ อืม มีคนเล่นเปียโนให้ฟังด้วย มีเสียงเพลงอันเพลิดเพลิน อันนี้เป็นบันไดขึ้นไป มีวิทยุหนึ่งอัน แล้วก็มีตู้ให้ซ่อนหนึ่งอัน แล้วก็ประตูที่เปิดออกไปไม่ได้ โอเค ขอบคุณมาก น่าจะขึ้นบันไดทางนั้นแหละ โหแล้วถ่านเราก็จะหมดครับ คุณผู้ชมทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการหาแบตเตอรี่ในครั้งนี้ เราจะเจอหรือไม่ ไม่อาจทราบได้ ส่องไฟดูซิ ไม่มีเลยเหรอ โอเค ต้องไต่ไปทางนี้สินะ โอ้ มีประตูลัดออกทางนี้ได้นะฮะ ก็แสดงว่าเราเดินมาทางนี้แสดงว่าเปิดประตูตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ย หรือเราจะย้อนกลับไปดูทางนู้นดี แล้วเราจะลงยังไงเนี่ย กระโดดลงนี่เหรอ เฮ้ยจุ๊บ เอ้า ประตูเปิดไม่ได้จริงด้วย โอเค อันเนี้ย อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะฮะ เปิดไฟหน่อย ขอแสงหน่อย โอเค อุ๊ย มีคนเล่นเปียโน อุ๊ย ขอโทษที่มารบกวนครับ โอ้ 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 โอ้ย เขาเหมือนจะไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่ โอ้ มองหน้ากันด้วย มองหน้าแบบไม่ค่อยพอใจ เออ ผมไม่ได้ตั้งใจมาขัดจังหวะในการอารมณ์สุนทรีของคุณพี่นะฮะ เปล่าเลย มีแบตปะครับ ผมต้องการแบตมากๆ ณ จุดจุดนี้ ไม่มีแบตให้เลยเหรอ ตามพื้นเนี่ย มีไหมจ๊ะ ดูดีๆหน่อย งานละเอียดหน่อยเรา หาแบตไม่ โอ้โห มืด ซ้ายนี่มีไหม โอ้โห เสียงไม้ลั่นแม่งโคตรน่ากลัว ไปทางนี้สินะ นี่เป็นโรงหนังหรือเปล่า อุ้ย นี่ โอ้โห คนนั่งดูหนังเต็มเลย ตรงนี้ที่พี่เขาเล่นเปียโนมีถ่านไหมครับ มีเทียนนะ ไม่มีถ่าน โอเค ไปทางนี้ ไปทางนี้ แม่งเอ้ย
Uh, exit interview recorded December twenty-seventh, nineteen eighty-five in Los Alamos, New Mexico.
ใครมาฉายหนังตอนนี้วะเนี่ย เวรเอ้ย เล่นกูตกใจหมด
Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Leon Wernicke, one four eight six.
เขาบอกว่าอยู่ที่ หลังที่ฉายหนังนะฮะ กุญแจ เราต้องขึ้นไปข้างบน โอ้แล้วแบตก็จะหมดอีก
Uh,
ปิดก่อนปิดก่อน
uh, there were no alterations to the footage.
save ไว้ save ไว้ มีถ่านปะ
No, no
ประตูนี้ไปได้ แต่ขอหาดูถ่านก่อนนะฮะทุกคน โอ้โหไม่มีเลย แม่งเอ้ยใครมาเปิดหนังให้กูดูเนี่ยกูโอ้ยมืด กูไม่ได้อยากจะดูเลยหนังอะ เฮ้ย กู reload ก่อนเลย มึงใครเนี่ย สวัสดีครับ มันฆ่าพวกเขา คุณอธิบายได้หรือเปล่า ว่าทำไม อ๋อ อันนี้มันเสียงในหนังนี่หว่า แต่มึงกลัวอะไรเนี่ย คนที่กลัวต้องเป็นกูดิ เอ้ย เสียงไม้ลั่น ประตูนี้ออกไม่ได้ แล้วประตูนี้ล่ะ ประตูนี้ก็ออกไม่ได้ฮะ โอ้มีเอกสารและมีถ่านปะ เก็บมาดูสิ ข้อมูลสำคัญ ต้องเก็บไปให้ครบครับ โอ้หมั่นล้างมือให้สะอาดเสมอ เป็นการส่งอีเมลถึงการเกิดโรคแบคทีเรียที่กินเนื้อ จริงหรือเนี่ย แม่งไม่เอาด้วยแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ข้อมูลชิ้นนี้สำคัญใช่ไหม ต้องขึ้นไปข้างบนสินะ โอเค ผมขึ้นมาแล้วครับ ว่าแต่ เฮ้ย ประตูนี้เปิดได้ไหม เอาเปิดไม่ได้ มีถ่านไหมครับ ผมต้องการแบตเตอรี่ ประตู เปิดออกมา เชิบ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  มีอะไรไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเห็น เหมือนเห็น ผมเห็น ผมเห็น ผมเห็นแบตครับ ขอบคุณมากๆเลย ใครมันเปิดหนังวะ คุณพี่เหรอครับ ประตู เอ้ย ไอ้เชี่ยโอ้ มึงเปิดประตูให้กูทำไม เอ้า มึงเปิดหรือมึงปิด เดี๋ยวก่อน เอ้า กูเปิดประตูไม่ได้ ฮัลโหล อะไรอะ มึงใช่ไหม เป็นคนฉายหนัง ต้องกลับ เอ้ย เฮ้ย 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 มึงใครอะ ฮัลโหล คุณเป็นใครครับเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็มาเปิดประตูให้เราทางนี้ โอ้โห แล้วแม่งเปิดทางให้กูไปยากซะด้วย เชี่ยเอ้ย ทางดีๆก็มี มึงให้กูมาทางยากๆเนี่ยนะ กูจะบ้า โอ้โห ต้องมาไต่ อันตรายสุดๆ ให้กูเข้าประตูเมื่อกี้ก็จบแล้ว ไอ้หมอนั่นอยากจะแกล้งกันเหรอ กระโดดเหรอ ฮึด โอเค มาได้มาได้ สวยเลย โหห้องนี้สว่างครับ อ่า มีการฉายหนังตรงนี้ กุญแจอยู่นี่ เอ้า ประตูเปิดแล้ว อะไรครับเนี่ย What the fuck โอเค หยิบกุญแจเลยแล้วกัน ขอบคุณมาก ไป